แหละเอาละครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสนามมรงคงคง นี้จะมารีวิวเวฟร้อยอือก็ไม่ได้แต่งอะไรนะ ก็อาจจะแต่ง เดือนหน้านะทุกคน ก็กะว่าจะเปลี่ยนชุดสีทั้งคันเลย นะ ก็ กะว่าจะเปลี่ยนสีรถใหม่ ก็คลิปนี้ก็จะมารีวิวเสียงท่ออือ เวฟร้อย ตัวเก่านะ ที่อะไรรัดเนี่ยก็ไม่รู้นะทุกคน ใกล้มาฟังเสียงกันนะครับ อืม ก็ไม่ต้องรีวิว ลืมบอกไปคันนี้มีไฟออกท่อด้วยแป๊บนึงมีรถมาทุกคน รอรถเขาผ่านไปก่อน อืม รถเขาผ่านไปนะทุกคน ก็มาฟังเสียงท่อกันเลยครับ ก็จะประมาณ ก็จะประมาณนี้อะทุกคนก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละเออก็ไปแล้ว